อัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้าที่ให้ทางนำแก่มนุษย์ และพระองค์จะทรงลงโทษทัณฑ์อันรุนแรงต่อผู้ที่ไม่เชื่อฟัง อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า แท้จริงบรรดาผู้มีความผิดนั้น อยู่ในการหลงทางและการเผาไหม้ วันที่พวกเขาจะถูกลากบนใบหน้าของพวกเขาลงสู่ไฟนรก จะมีเสียงกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษที่มีการเผาไหม้ อันเกาะมัน ซูเราะห์ที่ 54 อายะห์ที่ 47 ถึง 48 จงปฏิบัติตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ พระเจ้าผู้ที่มนุษย์ต้องยำเกรง ผู้ใดที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ พวกเขาก็จะถูกลงโทษอย่างอับอายและเจ็บปวดในนรก